อร่อยซื้อไปพรุ่งนี้ไม่เสียนะ ไม่ต้องกลัวเสีย อ้าวครับ เขาเก็บแก่ ทับทิมเนื้อสีแดงแต่ผมไม่รู้พันธุ์อะไรจริงๆครับ
อ๋อ มีเอ้ย
ถอดได้ หวานเจี๊ยบ
อ่านี่เลยครับ วันนั้นผมไปถ่ายรอบแล้ว พันธุ์นี้หายากเหมือนกัน
ใช่พันธุ์สีแดงเนี่ยหายากแล้วหวานเจี๊ยบ
ครับ
อ้าวครับ เขาเอามาให้ขายอะครับแต่เนื้อแดงดี ไม่เป็นมันเป็นผิว
พี่ พี่หนึ่งนี่พันอะไรนะครับพี่
ทับทิมเนื้อสีแดงแต่ผมไม่รู้พันธุ์อะไรจริงๆครับ
อ๋อ เนี่ยผมชอบพี่หนึ่งจะขายด้วยความเป็น จากคนอยากให้บริการอ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสพูดอ่ะ
จะเป็นน้ำผึ้งดอกลิ้นจี่น้ำผึ้งเกสรดอกลิ้นจี่หนอแตงโมหลายสายพันธุ์หรือจะเป็นส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ นะกล้วยน้ำว้าลูกใหญ่ๆกล้วยหอมนั้นเขาเรียกว่าหอมพันธุ์ใหญ่เลยกล้วยไข่นะครับกล้วยตานี
ใช่หายไปนานนะคะเที่ยวเนี้ยนานนาน
ครับ ก็ตัวเล็กก็เรียนหนังสือแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ต้องเรียน
ค่ะ
ผมจะไปไหนก็ต้องใกล้ๆอ่ะ
ใช่เพราะว่าต้องห่วงลูกแหละ
เพราะว่าเดี๋ยวใช่
ต้องรับใช่ไหมคะ
ครับ
ช่วงนี้ส้มโอมันไม่ค่อยอร่อยนะบอกตรงๆเพราะว่าฤดูนี้มันเป็นปลายฝนต้นหนาว
ครับ อย่างนี้มันจะหวานไหมป้อย
ลองทานค่ะหยิบทานเลยค่ะลองทานเลยค่ะ
เหรอฮะ เดี๋ยว
เนี่ยค่ะหยิบทานได้เลยค่ะ
ครับ ให้ดูภาพเยอะ
มีผึ้งไปด้วยนะ
ๆถ้ามีผึ้งด้วยเนี่ย
มีผึ้งด้วย
ที่น่าสนใจมากๆก็เป็นมีน้องผึ้งก็เนี่ย
อืม
อันนี้บังคับเขาไม่ได้เลยเขาต้องมาด้วยใจเขาเลย
อืมอันนั้นไอ้นั่นนะคะชันโรงตอนนี้คนเขาเลี้ยงชันโรงเป็น
อืม อ๋อ
เพื่อทำน้ำผึ้งอะค่ะ
อืม
ชันโรงเยอะมาก
ครับ
มันต้องส้มเนี่ยมันต้องผึ่งหน่อย
อืม
เพราะตอนนี้มันไม่มีส้มแบบแก่100%จากต้นไงคะมันเป็นส้ม80%ถ้าไม่ผึ่งเนี่ยมันจะไม่อร่อย
ครับ ครับ อืม
เดี๋ยวคุณลองทานดูลองหยิบทานดู
ได้ครับ
ไอ้ที่ให้ไปก็ต้องเก็บเป็น15-20 วันเลยนะ
โอ้
ยาวค่ะ เอาขึ้น
ลูกชอบกินมากเลยมันคงรอนานเลย
เอาขึ้นหิ้ง เอาขึ้นหิ้งไว้ก่อนเพราะมันไม่มีส้มเก่าไงคะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีส้มเก่าเนี่ยมันก็ได้แค่รสชาติ
ครับ
ไม่ถึงกับอร่อยมาก
ครับได้ครับ
นะคะ
นี
นะคะ
่
มันยังไม่เกาะกีบนะคะมันยังไม่เกาะกัน
ครับ